อะไรเด้อมาเมืองกันมาเมืองกันให้ท่ายให้ท่ายให้ท่ายบุยไงอยู่
อุ้ย
เห็นบอนี่มันเด้ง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 อันนี้ด่ะมาเมืองอันใหญ่เด้อจ้ามันสิใหญ่บ่
เอาอิมพอไร
พาก่อนเด้อเสียวมือเด้วะ
เสียวมือบ่คือเสียว
เสียวหยัง
โอ้พามันตรงๆนะ
เอาสายตามันเอียงแหมเว้าอันก็อย่าดุหลายมันเป็นพริกบูเด้นี่
อีพี่นานเอาแขกรับเชิญคนใหม่เด้อพี่น้อง
ว้าวไงบ่ดึงดึง
เออ โยะโยะไป เออไปโยะโยะเออ
พักก็ล่างง่ายๆพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้าเนาะบ้านบ้านเฮา
ให้อยู่หน้าละอ่อนทางน้ำมาตาใสจ่า
เก่ามาจะเฮือนเก่ามาจะเฮือน
อ่อนเนี่ยมาว่าหวานเอยแบบนี้ เฮ้ยแบบไหนกันเนี่ยแม่แบบนี้ อะไรเด้อมาเมืองกันมา